ใครกินอะไรอีกเหรอเนี่ย
มีคนเดียวครับ
กินตลอดกินทุกเทปกินทุก part ปรีลาทำไมเนี่ยคุณ คุณผมเนี่ยขายลุย เปิดไฟฮะเปิดไฟ
ข้างหน้าเจอคน น้ำหนักเยอะอีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้วไอ้อ้วน
เนี่ยกินเยอะจะระวังไปแบบนั้นนะครับ
เอาฮะ เคลี้ยงบูมแมลงเคลี้ยง ไม่บูมด้วยอ่ะ มีปืนไม่หมดเด็กเหรอครับ
ลูกมันเยอะครับ แม่พันธุ์เขาดี
อุ้ยเอาอุ้ยโอ้โหเข้าหน้าผมเลย โอ้เข้าหน้าผมอ่า ปั๊บ ซอยสักทีวะซอยกูไม่ซอยกูไม่ซอยกูมันไส้นะเว้ย เจ้าเหรอ
ทิ้งปืนแล้วครับลูกหมด
เฮ้ย
ไหนมากเลยอะไรของยาวเนี่ย เอ๊ะอยู่นานไม่ได้วะ พริกกัดกินนะฮะเอาไม่ใช่พริกกัดกิน ไอ้นี่วะ เต้นหายไปไหนครับเนี่ย
ปืนเยอะครับ
ไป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 
แต่ ใช้ให้หมดครับก๊อกนี้ใช้ให้หมดเลย ระวังถังถังสารสารเคมียิงได้นะครับ
ถังมันมีอะไรมันคือถังอะไรครับคุณไปดูให้หน่อยฮะ
แบบนี้ครับอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมครับว่าเป็นไง
นั่นไงกูว่าละ ใคร ใคร
แบบนี้ไง <laughs> ผมเอง
ใคร ใคร คุณทำให้ตายคู่เลยนะ
เฮ้ย
เจ็บอีกสามร้อยสามร้อยเจ็ดเจ็ดนะฮะเนี่ย มันบ้าบอกว่า
เฮ้ยผมไม่รู้ว่าคุณอยากรู้ผมก็พาคุณรู้ไง
โอ้ตาหลอกให้คุณเบลมาดูนะฮะคุณก็
คุณครับขึ้นแบงค์บนดีกว่าไหม
ตื้อแล้วเกิน
หาของกินก่อน หาตังค์ก่อนจนไม่มีตังค์ซ่อมอาวุธแล้วครับ
ไม่เราตามมาทางตามทางจะคุณ
อ้าวผมหาของกิน
เราหาแล้วคุณพลังชีวิตเต็มอะ
เนี่ยผมได้ตังค์ผม
พลังชีวิตเต็ม
ได้ตังค์ร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย
เออมาเถอะ
ผมผมเจอของเล่นแล้วครับ
เราเน้นผ่านภารกิจนะฮะ เราไม่เน้นอาวุธฮะ จะโชว์เพลงหมัด ไม่เจอตัวอะไรฮะ
ไม่ไม่เคยรอผมเลยครับ
คุณตากล้องคุณตามผมมาไวๆหน่อยดิ ตากล้องอย่าบอดแป๊กสิครับ อ่า อ่าฮะ เจอสองตัวนะครับ ปุ้ม
เราต้องระวังอย่าสารเคมีนะครับเลือดลด
อืม
อุ้ยอุ้ยตัวอ้วนอีกแล้วครับ
อุ้ย
กรีดทำไมครับ
ทางนู้นก็มีครับ
ไม่มีสองตัว
หมดแล้ววิ่งหนีครับ <laughs> เอ้า
เฮ้ย ตายเพราะไอ้พิษเนี่ยแหละครับ ลูกมันเลย ลูกมันเลย
คุณลองอย่างนี้ครับผมกลับไปเอาของเล่นก่อน ผมรู้แล้วครับว่าทำไมมันให้ของเล่นมา
ซอมบี้โดนพิษแล้วอ้วกเว้ยพลังลดเรื่อยๆ อืมไอ้อ้วน
คุณไม่ช่วยผมเลยครับ
ก็ผมบอกให้มาเอาของเล่นก่อนไงตรงเนี้ยมาเอากับผมดิ
ผมหมายถึงคุณเบล
เหรอมันตายยังอ่ะไอ้อ้วน
ยังฮะ
มานี่ถอยถอยไปมาเอาของเล่นมาแล้วพอเอาของเล่นมาแล้วถอยไป
ใกล้แล้วล่ะ
เปลืองเลือดคุณเปล่าเปลืองตังค์ด้วย
เฮลมีตาย
ผมว่าแล้ว
เออ เออช่วยด้วย
ยาหมดนอนไปซะพี่
ตื่นขึ้นมา
คุณเบลถอยคุณเบลถอย
เว็บ
คุณเบลครับปาเลยสักอันปาสักอัน
เฮ้ยเจอของเล่น ของเล่นเล่นอุ้ย
อ้าวจากงั้น
เก็บ
ใครตายฮะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อาวุธของผมนะฮะผมหาอาวุธผมไม่เจอนะฮะ
กลิ่นเหม็นมากครับ
เหยียบเหยียบพิษอ้วกครับ
โอ้
ทางนี้ทางนี้
มันไม่ใช่พริกแค่มันเป็นกลิ่นเหม็น เน่าเน่า
ทางนี้นะฮะ เบลเปิดไฟด้วยนะครับคุณเบลให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยฮะ เอาละเจอคุณ
ผมรู้สึกผมผม ผมรู้สึกผมผมจะเจออะไรสักอย่างครับคุณไม่มาก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้ว
อะไรครับ
ไม่มีคนสนผมเลยผมแขกรับเชิญหรือเปล่าเนี่ย
ทิ้งแขกรับเชิญไปแล้วครับ
สนผมสักนิดเถอะ
อุ้ย ทำไมมีไอ้อ้วนตลอดทุกทุกร้อยเก้าเลยฮะเนี่ย
นี่ครับเอาไปปลาแม่งเลยเนี่ยเอาเอาไปปลาอ้วนครับ นี่ครับผมเจอกระโหลกแล้วนี่ไงคุณไม่เก็บกระโหลกตรงนี้มา
ผมรถเข้าไปดูไอ้นี่ก็กินเหลือเกินฮะ
โอ้ยเจอปืนละ
เบลอย่ากินมากสิลูก
มีนัดเดียวนี่นะปืนบ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยคุณเบลคุณไปไหนกันเนี่ย
ไปครับไปเถอะ
มาช่วยผมหน่อยครับ
เอาไปเอาปืนครับแถมมีนัดเดียวด้วย
ช่วยผมหน่อยครับ
มันไม่มีอะไรครับผมไปหมดแล้ว
แล้วคุณก็ช่วยผมหน่อยครับ
ครับผมเอาหมดแล้วอะ
อันนี้มานี่มา ไม่ทางนี้
ใครเอาเหล้าไหมครับ
ครับ
เฮ้ยพื้นพื้น
ไม่เห็นอ้วนไหมคุณเห็นอ้วนไหม
เห็นเห็นเห็น
อ้วน
อุ้ยอุ้ยตายแล้วผมเหลือหนึ่งแล้วครับกระโดดรอดแล้วคุณนะ
เราควรจะทำไงกันดี โอ้ยไม่เป็นไรครับผมผมสุดจะทนรับเหมือนกัน
เรื่องอะไรตัว ฟ้าครับ
กินเหล้าเหรอ เนี่ยเหล้าอ่ะ
เอาให้เละเอาให้เละ
เราเสียเวลามามากแล้วนะครับตอนนี้ต้องทำเวลาหน่อยนะฮะนานแล้วครับ
คุณผู้ชมนับผมบอกคนก็บอกว่าเบื่อแล้วครับ
เบื่อมากครับผมดูผมเองผมจะเบื่อ เอาเร็ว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 อ่าเยี่ยม
ออกไปในท่อไม่ใช่เจอโจรนะครับเบื่อ
อืม
เบื่อมากครับโดนฮะ ดีอย่างเดียวปืนครับ
นั่นไงแม่งค่ะคำ ผีอื้อเลย
ว้าว ตาย แล้วผมอัพ skill นะฮะ
ก็แมน ไงผีอื้อเลยครับ
อ่าคุณเบลอยู่ไหนเนี่ย
อย่าเพิ่งไปครับผมขอเตรียมอาวุธก่อน
ตลบครับ
มาผมเตรียมมาเรียบร้อย
นั่งหลบแหละ
ลุยครับลุยลุยลุย
นี่ครับผมทำบั๊กเอา
อ๋อ
นี่วันนี้มา ผมขอแล้วกันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเหมือนกัน เราโดดขึ้นมาเลยครับจะปลอดภัยไม่เปลืองเลือดด้วย
พูดแบบไป วัคซีนครับ โอเค วัคซีน
เอ้ย
มีวัคซีนอีกครับ หมดแล้วเฮ้ยเอาโหใคร มันมาไงเนี่ย
ใครยังหายใจอยู่วะ
ไม่หายใจแล้วครับมันเป็นซอมบี้ครับ
ทุกคน
มานี่มานี่มานี่มา เร็วใกล้ถึงจุดหมายแล้วลูก เนี่ยถึงหน้าโบสถ์แล้วเนี่ย
เนี่ยฮะ อืม
เร็ว เร็วเร็วเร็วได้จะได้เจ็บเร็ว
ผมเป็นฉันเป็นผู้หญิงฉันวิ่งช้า
รู้สึกว่าความถึกของผู้หญิงตัวละครหญิงนั้นเยอะกว่าตัวละครผมอีกครับ โลแกนเป็นอะไรที่อ่อนแอมากครับผมบอกตรง
แล้วโลแกนไม่ชักมีดออกมาแล้วครับจากนิ้วครับ
มีเหรอครับ
X-Men ไงครับ
ตาย อ่าภารกิจ
โลแกนเหมือนกัน
ไปเข้าไป ตาย เพราะ
You know, I believe you might be able to do this for me.
ตายฮะ
Let's see what we got. Feeling strong.
Do you have a moment?
We need to talk.
อ่าเสร็จ quest แล้ว quest แล้วนะฮะเบล
เสร็จแล้วเลย quest ใหม่แล้ว
เบลเสร็จ quest แล้วครับผมมาปิดรายการปิดรายการ
ภารกิจอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยว ไหนก็ quest แล้วนะฮะเราเสร็จ quest แล้วเราเสร็จ quest แล้วเราเสร็จ quest แล้วงั้นขอจบรายการ
เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายแป๊บนึงแป๊บนึง <coughs> มามา
อ่าโอเคงั้นจบรายการเลยแล้วกันครับจบแล้วจบแล้วจบ cut สิ cut cut